สวัสดีครับ แมทชิ่งบัดดี้ไฟท์ นิวไดร์ฟมาแล้วตบมือหน่อยแล้วเฮ้ วันนี้แข่งวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมนะครับ ก็เดือนนี้นะมี อะไรนะ NBT 05 ออก เขาก็มีของใหม่ออก เขาก็นี่แหละซัดกันแล้วนักสัตว์นะครับ มาดูดิ ใครเจอกันวันนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ NC Jock ออกซิเจนเล่นอะไร
ผมเล่น 12 นักษัตรครับ
ของแท้ปะ เฮ้ของแท้ เจอกับ
นี่ครับ ผม12นักษัตรครับ แต่ผม
ริเฟอร์12นักษัตร
แต่ผมของปลอมนะ
ไม่ปลอมไม่ปลอมอันนี้แค่12นักษัตร
ดาก่อน
จิ้งเหลน12นักษัตรจิ้งเหลน มา เรามาเทาต่อยกันดีกว่าทอยเต่านะครับ แล้วก็เราโฆษณา
เอาใหม่เอาใหม่
ครับยาวๆเลยนะครับ
หนึ่งสองสาม
ปลายเดือนพฤษภานะครับ ตอนนี้
เริ่มก่อน
NTD นะครับ NTD 05 เป็น Hero World แล้วก็ NTD 06 เป็น Star Dragon World เปิด pre-order กันแล้วนะครับ กล่องละ 250 ใครสนใจก็ pre-order กันได้นะครับ มีเวลายาวๆให้เก็บตังค์กันนะจ๊ะ
ถูกจังเลย
เคยเล่นไหมเคยเล่นไหม
ถูกจังเลย
เออ
ให้ผู้เล่นใหม่คนไหนเล่นครับเนี่ย
ถูกใจ
เคยเล่นไหมครับเคยเล่นไหมครับ
ได้กลับตัวไม่ได้ไง
จับตัวก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
อะไร
กับตัวแล้วหัวทิ่มเลย
เป็นจัว
เสียงคนแก่ก็
เฮ้ย แก่ว่าใครแก่
พี่เทนพี่เทน
อ๋อ วูลลี่อะคุณวูลลี่อะ
คุณผู้บีไม่ได้ครับ
ชัดจัว แครอทแห่งห้วงเวลาจ่ายคอร์สรีมูฟ ไม่ทำอะไรเนาะ
ไม่ทำ
จัวหนึ่งถ้าการที่รีมูฟเป็น12นักษัตรได้จัวอีกหนึ่ง
เอาเลย
ไปลู่บัดดี้คอ เกต ก็หนึ่งใบโซชาร์จ ทุกตัวนับเป็นบัดดี้นะฮะ น้อง
จากมือนะครับจากมือนะครับ
ๆเทคของบัดดี้โซนนะฮะ
ออนมาร์
ใช่ครับ
เอามาร์ช
เอาไหม
ฮะ
อันไหม
ก็ งูจัวหนึ่ง ดาบฉันอยู่ไหน แบทเทิล สองขีใส่เลือด
โอ้ย
ไฟนอลจบละ
จัวหนึ่ง ชาจัวเมน มีอะไรบอ มีไหม
นะบอมี่บอมี่ มันมีด้วยสแตนดอร์ทำอะไรด้วย แครอทแห่งห้วงเวลา
แครอท คิดแป๊บ แล้วคือวางแล้วไม่บอกว่าคิดไอ้เหี้ยตลกจัด
แล้ว
เดี๋ยวผมตัดเวทนะ
บักบันนี่
นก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 เอ้ยงูดิ
งูฮะนก
เอองูงูงู
นะนกหรืองู
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
งูงูงูเจอหนึ่งมูไป12เจอหนึ่ง12จริงเปล่าจี
12จริงครับ แล้วคุณใส่ได้ยังไงถ้าไม่ใช่อ่ะ
ไม่บอก
เดี๋ยวตัวเล็กซะเลย
คนนี้ลงเอา 12 เข้าโซ่แล้วก็ใช้เกต
ครับผม ครับผม
บัดดี้คอ เลือกเป็นบัดดี้กิฟเคาน์เตอร์
ครับผม
คิวหนึ่งไล่ คาเทพ มินตันอะไรวะ ดิ้งดองเหรอ <laughs> ชาร์จหนึ่ง gauge แต่ถ้ามี buddy monster อยู่เป็นชาร์จสอง gauge ฮะแล้วก็ ถ้าเรามีอะไรวะบัดดี้กิฟหงายหน้าคิวหนึ่ง
บัดดี้กิฟต์ไงอยู่
โหด
โหดเลย
เพราะผมมีดาบ
เฮ้ยของจริงวะ
เจน gauge ถ้ามี
รีฟอะ
12นักษัตรไม่ต้องจ่ายเลือด
โอเคครับผม
จริงโหด
ผมขอบ้างได้ไหมดาวผมไม่มีเลย
เฮ้ย
ไม่ให้ไม่ให้
ขอข้ามเด็กได้นะเนี่ย
เอาใส่ได้เหมือนกัน
เอาเลยลิฟกดแอนตี้รูแพ้เสียการ์ด
โอ้โหแล้วเขาเล่นอย่างนี้เลย
เฮ้ย
ลงมาตี ชุบ แบทเลย
โอเคเลยไม่ทำอะไร
หนึ่ง
รับ
อ่ะมีสองใบได้ดับเบิลสอง สอง
ปึ๊บปึ๊บ
สอง
โล่เขียวยกเลิก เอาเลย
เตะนก
โดดงู
แปลงร่างเป็นงูงูลงทำอะไรปะ
จัวไม่
มี12ใบอื่นจัว หนึ่งตีตีกลางแหละ
ตีไหน
แต่ละ
ไม่ตีงูพี่บ้างอ่ะ
เงา งก
ใช่ใช่
คิดก่อน
ใช่อยู่แล้ว
แล้ว
นกกระโดดดีไหม
นกอมตะ
ไม่กระโดด stand and draw
บอร์ดโคตรรกอ่ะมีแต่อะไรก็ไม่รู้
นั่นนาจี ชาร์ดอ
ชุบ
ใส่หน้าเลยรับไม่ได้
แล้วยกแล้วใส่ตา
6ใบ บอดี้คอ
โหดมาก เอาละครับ
กระตุย มือ5ใบแล้ว ไล่แบ็กไฟเดย์ จะไล่ได้เมื่อมีมือ5ใบ
หรือน้อยกว่าเกตไลท์ตัวสาม
หรือต่ำกว่า จั่ว3เก็บ2
เอาเลย
ขอได้ไหมไม่แล้วก็เก็บ2ใบ เก็บ
เก็บเข้าเกตเหรอ
ใช่ครับถ้าคุณบอกงั้นผมเก็บเข้าเกตจริงนะ
นะ ถ้าส่งมันถูกกว่าถ้าส่งถูกกว่า
เบียดเลย
5 บาท
ลงมาจัว
อ๋อเพิ่งเห็นนั่นแหละว่าเป็น ability name
ใช่ Battle move เปล่า
ครับ หมู
โดน
ไม่ห่วง
ตีกลางเพนสอง
ไอ้เหี้ยจริงด้วย
โดนโดนโดน จ่ายไล่ลุกได้ลุก
อ่ะยัง
ฟาดงู
นะทั้งที่ซื้อไปรษณีย์มันก็ซื้อปกติ
เอาเลย
ตีกลางเพนสอง
อยู่เมื่อวานอ่ะ
แหม
ก็กดซื้อ
ลืมไหมเนี่ย
หนึ่งคีหนึ่งคีหนึ่งคี
เอาก็ได้
ยกเลิก
ยกเลิกนะครับวันนี้ยกเลิก
ก็เมื่อวานเพราะว่าไอ้มันเป็นค่าตั้งต้นอยู่แล้วใช่ป่ะ
ยกเลิก Q1
โอเค
พอกดเข้าไปมันก็เห็นอยู่29 บาท
ถ้า กิฟ 3จน
โอเค
แล้วก็มูฟ1แค่นั้นแหละ
ตีเสร็จดีขึ้นมือ
ก็ไม่แน่ใจเผื่อวันนี้มันเปลี่ยนไปอะไรก็เลย
final จบละ
ก่อนเริ่ม turn
ครับผม
มีดาบเป็น12
นกกระโดด
โดดนี่มาตั้งแต่คอร์สสแตนจุการ์ด ว้าว เกจัว คนนี้ เอา12เข้าโซน1ไป เอาแครอท
ทำไมเขาขึ้นรัวๆเลยฮะ
เจนเกต
<laughs> ของเราอยู่ไหนวะ
ไม่บอก
ไม่บอก
มีอะไรกันแบทเลย
Battle เหรอ
มี move มาไหมมี move มีอะไรไหม
เข้า battle ความโกรธเกรี้ยวของมาลง ยิงแองกี้เบิร์ด
ยิงแองกี้เบิร์ด อ้าว
นกเพลิง
อันนี้คือประกาศ move ทันปะทัน
อ๋อ ถ้าประกาศทางไง จะ move อ่ะ
อ่านอีกรอบก่อนเพื่อความมั่นใจไม่ประกาศรีมูฟ
อ๋อรีมูฟเคาน์เตอร์ได้เขาติดเคาน์เตอร์นี่
มันอ่านก่อนชื่อนี้ต่างโอเคบนสนามเรา100คนนะ โอเค นี่นะ
อ่ะ
ปุ๊บคอจากมือ
อ๋อเรียกคอจากมือด้วย ไปลู่
มันใจหนึ่งเกตก็แล้วค่อยเอาดรอปเข้าโอเค
ไม่ดูลุงหลัง
ปดิ โดนจากมือ ครับผม
ครับ
มีอะไรต่ออีกไหม
ไม่
คิดอะไรไม่ออกตีกลาง สอง
ปึ๊บปึ๊บ
สอง
เขียว
สอง
ปึ๊บปึ๊บ
สอง
เฮ้ยเราไม่ตีอื่นบ้าง <laughs> เราไม่ตีอื่นบ้างเหรอ
เอา
พุ่งตรง
ไม่รู้
เราไม่ตีอื่นบ้าง
ก็ไม่รู้ต้องทำอะไร
แล้วดู
เล่นไม่เป็น
เพิ่งมาอะไรของเราเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาได้ของดราก้อนโลเยอะ
อ๋อผมเด็กปลอมไม่มีโล่อะไรมีสองสามใบเนี่ย
ใช้หมดแล้ว
อ้าว
ตาครับ ครับผม ตาครับ
ยิงลีโร่กับผู้ชนะนะครับนี่นักสัตว์ของแท้ไงล่ะ
ครับผม
อะไรครับนี่
ตีได้กี่เว็บนะตีได้กี่เว็บนะ
สอง 10เป็น 10 อะ
10 เว็บ โล
มหาศาลแล้ว
โลพอเปล่าโลพอเปล่า
ผมมีโล่ด้วยเหรอมีโล่ด้วยเหรอ
เออ ฮะ ทางนี้ทางนี้โชว์
โชว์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 
โชว์อะไรนี่
โชว์โชว์
นักสัตว์ของแท้นะครับนี่ต้อง
เกรดเพลเยอร์
อ้าวขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับวันนี้ไปแล้วครับอย่า
อันนี้เกรดแฟนบอล
ลืมไปฟังก่อนนอนครับแทนไม่ใช่
อะไรวะเนี่ย